พี่น้องเอ๋ย ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจประสงค์ขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำสิค้นหา ใจประสงค์ต่อตั้งกะจั่งได้มาหาแว่ ใจประสงค์แน่วแน่กะจั่งมาพ้อพบกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย
มันออกมามันโตงามเด้อ เถือกที่น้ำเพิ่นก็งามเด้อ เถือก
สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องนายฮ้อยพาจวด พี่น้องครับ ผมก็เคยเว้าให้พี่น้องฟังอยู่เสมอว่าคนเฮานะครับผม ถ้าเกิดว่าบุญบ่นำพา วาสนาบ่อุดหนุนส่งครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งใด การที่ได้พบได้พ้อกันนี่บ่เคยมีเรื่องบังเอิญจักเทื่อ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนำพาวาสนาหนุนส่งให้กับช่องนายฮ้อยพาจวดครับ ได้เดินทางมาทางอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มานะครับ เบิ่งนะครับ มาเปิดราคา มาเบิ่งควายงามนะครับ สองตัวนะครับ อยู่ในคอกนี่ เดี๋ยวนะครับ นายฮ้อยพาจวดสิเข้าไปสอบถามนะครับว่า CEO ชื่อว่าจั่งใดนะครับ แล้วก็พิกัดอยู่บ้านใด แล้วก็สิได้สอบถามรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับควายงามทั้งสองตัวนี้ ซึ่งพี่น้องหลายผู้หลายคนกะนะครับ เรียกร้องสนจิตสนใจว่าให้พาไปหาเบิ่งควายงามนะครับ มาบอกพี่บอกน้องแหน่นะ ซุมพ่อค้านะครับ ซุมนายฮ้อยทั้งหลายเพิ่นสนจิตสนใจ หาเพิ่นถืกตาถืกใจ เพิ่นก็จะได้ติดตามกับช่องนายฮ้อยพาจวดไปแบ่งปัน เอ้า บาดนี้ครับ เข้าไปทำความรู้จักกับ CEO นะ รูปหล่อประจำควายงามนี่แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับป๋าครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาป๋าครับผม พาพ้อกันใหม่ๆจังซี่นะครับ ตำยิดตำกอพ้อกันใหม่ ป๋าบอกชื่อ แล้วก็พิกัดของหมู่บ้านเฮาหน่อยครับว่า บ้านหยัง ตำบลหยัง อำเภอหยัง แล้วก็บอกเบอร์โทรนำเด้อป๋าเด้อ เอาป๋าชื่อว่าจังไดครับผม
พ่อสนธิ
พ่อสนธิ
ครับ
มีนามสกุลนำแน่
นามสกุลเยาวรุต
พ่อสนธิ เยาวรส
ครับ
บ้านเฮาอยู่บ้านใดครับผม
บ้านโคกสำราญ
บ้านโคกสำราญ
ตำบลสามัคคี
ตำบลสามัคคี
อำเภอร่องคำ
อำเภอร่องคำ
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ เอาเบอร์โทรนำแน่
เบอร์โทร 080 080 013 5886
บาดบอกกับผู้สาวมาบอกของก็นี่บุรปาก็ได้ โอ้ย
บอกกับสาวมัน
บาดบอกเบอร์โทรนะห้อย มันก็ยังบอกตะกิด <laughs> เอาล่ะครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับป๋าเด้อ
ครับ
มานี่เฮาสิมาทำความรู้จักกับนะครับ ควายแม่พันธุ์ควายงามตัวนี้ครับ สายพันธุ์พัฒนาตัวนี้นะครับ มีชื่อบ่ครับ ชื่อตัวนี้ครับนี่
โอ้ย เอิ้นเล่นได้ดอน
น้องดอนเนาะ สาวดอนนี่อายุจักปีแล้วครับ สาวดอนนี่
โอ้ย มันสิได้ ลูกสามเลยไหม
ลูกสามแล้ว
ลูกสาม
เอาลูกสาม
ครับ
ลูกที่สามอยู่ในท้องไหนบ่ครับนี่
แม่น สาม ครับ
ลูกที่สามในท้องได้จักเดือนแล้วครับ
เขาก็ผ่านสองรอบ
ผ่านสองรอบ
ครับ
รับประกันบ่ มีใบมีหลอดเรียบร้อยแล้วไหมครับนี่
มีใบมีหลอด
มีใบมีหลอดเรียบร้อยเดี๋ยว เอา เบิ่งหน้าใกล้ๆ กันนะล่ะเด้อ มัก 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 มา มา ให้จับให้บายเนี่ย มาล่ะมา โอ้ โอ้ ขี้แคะจังหน่อย บ่คุ้น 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 เอา นี่ล่ะครับ บาดนี้ 2 เดือนแล้วบ่ติป๋าติ หรือว่าสองรอบก่อน
สองรอบ
สองรอบ มั่นใจบ่ครับตอนนี้ว่า อันนั้น ว่าท้องแน่นอน อ๋อ ตามที่เฮามีประสบการณ์เนาะครับเนาะ นะครับผม ครับ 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 แต่ว่าสองรอบ บัดนี้ป๋า พี่น้องเพิ่นสนจิตสนใจว่าอยากได้แม่เผือกไปเป็นประดับฟาร์มเด้ อยากแบ่งปันเด้นี่ ป๋าคิดว่าสิแบ่งปันนะครับ ให้เพิ่นบ่ครับ เปิดราคาให้เพิ่นบ่
เปิดให้ฟังจังซี่เนาะ
เอาได้ ป๋าก็ตามใจป๋านั่นแหละ เอา หลายปานใดครับป๋า
ก็ว่า 15 นะวะ เปิดไว้
15
15 ต่อรองได้
ต่อรองได้
ครับ ครับ
อันสนจิตสนใจนะครับ สิโทรมาสอบถามหรือว่ามาหาป๋าโดยตรงเลย มาลูบมาคลำมาจับมาบายอยู่พี้เลย
เบิ่งก็ได้
มาเบิ่งตัวจริงๆ เลยแม่นบ่
มาเบิ่งตัวจริงๆ ได้ก็ได้
สนจิตสนใจก็มาได้เด้อครับเด้อ
มันจังได้จับหางจับ
เออ นะครับ มีตำหนิบ่ป๋านี่
บ้านบ่มีนะ หาบ่มี
เออ เพราะว่าเลี้ยงมาโดนเลยแม่นบ่
ดอนเกลี้ยงมา
ดอนเกลี้ยงเนาะครับเนาะ อ้าว 15 เนาะป๋าเนาะ
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับ 15 น่าสนใจนะครับเด้อ สำหรับนายฮ้อย หรือว่าพี่น้องผู้มักนะครับ ควายเผือกนะครับ สนจิตสนใจนะครับ ส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับป๋า ส่วนสูง
ร้อย
ลอง
มัน 135 น่ะ
135 เนาะครับเนาะ สูง 135 สถานะท้องนะครับ เอา เดี๋ยวพี่น้องผู้สนจิตสนใจกะโทร อันใดก็ครับ ทับเรียบร้อยแล้วครับ แบบพ่อพันธุ์มาจากไหนครับป๋า
ไข่มุกขาว
ไข่มุกขาว ไข่มุกขาวนี่เป็นควายมาจากทางไหนครับผม
บ้านอุดรหรือขอนแก่นนี่วะ
คุณหมอใดมาดูแลให้ครับนี่
อันปศุสัตว์ขอนแก่น
ปศุสัตว์ขอนแก่น
แม่น
โอ้ นะครับเนาะ ใบหลอดก็มีให้เรียบร้อยแล้ว
มีเรียบร้อย
เอา นะครับ พี่น้องครับ รับประกันใบหลอดมีเรียบร้อยแล้วครับ เอาเป็นว่านะครับ ตัวนี้ก็เข้าใจนะครับ เอา เดี๋ยวผมเบิ่งใกล้ๆ กัน <laughs> เป็นยังไงครับพี่น้องครับ ตรงตามลักษณะ เขาเอิ้นว่าควายเผือก บ้านเฮาเอิ้นว่าควายดอนเนาะครับเนาะ เอา ดอนบ่อด่างเนาะครับเนาะ ดอนเกี้ยงมิลิน เป็นควายค้ำควายคูณของเพิ่นนี่แหละครับ ได้ลูกสามตัวแล้วครับผม ได้ลูกสามตัวแล้ว นี่ตัวที่สี่ในท้องนะป๋าเนาะ แม่นบ่
สิแม่นอยู่
ตัวที่สี่ในท้อง หมายว่ามันเป็นสีชมพูไปเลยนะครับผม อ้าว บัดนี้ไปเบิ่งตัวพุ่นครับป๋าบัดนี้ ครับ ไปเบิ่งตัวพุ่นกันละป๋า ตัวพุ่น
ดำ
อายุได้จักปีแล้วครับผมตัวพุ่น
ตัวนี้ท้องแรก
ท้องแรก
ท้องแรก
ท้องแรก ป๋าได้มาจากไหนตัวนั้น
ตัวนี้เอามาจากบ้านดูเมืองร้อยเอ็ด
บ้านดูเมืองร้อยเอ็ด
ครับ
อ๋อ ได้มาหลายปานใดครับป๋า
ไม้ 70
ได้มา 70
แม่น
แล้วก็มาผสมกับเฮาบ่ มาทับกับเฮาบ่ หรือว่ามาแต่พุ่นเลย
ผสมมาเขาเจ้าทับมาแล้วพุ่นมีใบมีหลอดพร้อม
มีใบมีหลอด พ่อพันธุ์สายพันธุ์ใดครับผม
หลงชื่อพ่อพันธุ์จ้ะ อยู่ทวัด
อยู่ทวัดบุรีติ โอ้ ควายทวัดก็ดังได้ครับ ควายทวัด อ้าว ผมก็บ่กล้าเข้าไป มันแคะไหมครับพี่น้องครับ ผมก็เลย
แม่น
เข้าไปใกล้บ่ได้ มันแคะ ผมก็เลยซูมให้พี่น้องเบิ่ง ผมก็ย้านมันตื่นผมแหละว่า ผมก็เป็นกุกโลกกิ๊กเลก ควายบ่ลึงจักผมเด้ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมจะเข้าไปใกล้ๆกัน เข้าไปใกล้ๆ แต่ว่านอกคอกนะครับ เพื่อสินะครับ ถ่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่ง อ้าว พี่น้องเบิ่งเอาได้อนี่นะ เป็นจั่งใด ตาแต้มบ่ เป็นจั่งใด
แก้มจ้ำ
แก้มจ้ำบ่ เออ เห็นบ่ เล็บงามบ่ สูงประมาณเท่าไหร่ครับป๋าสูง
130 31 หรือว่า
ประมาณนี้แหล้วเนาะครับป๋าเนาะ
นี่แหละ
เบิ่งเลยประมาณนี้แหละ เอา มันตื่นครับพี่น้องครับ ก็เลยบ่ได้นั่นปานใด เอา พี่น้องจั่งมาเบิ่งอยู่ในฟาร์มโดยตรงนะครับเด้อ นะครับ แต่ว่าผมนี่นะครับ ควายย่านผม <laughs> ควายย่านผม เอา นี่ก็ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ นะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งครับ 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 ผมแฮงอยากเข้าไปใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเพิ่นตื่นผมนะครับ พอดีเพิ่นมันฝนตกมันออกไปทางนอกบ่ได้อะ ธรรมดาเขาก็จะไปโชว์ทางนอกพุ้นละ นะครับเนาะ เอาป๋าบัดนี้ พี่น้องผู้เพิ่นอยากแบ่งปันนะครับ เห็นแล้วนะครับ น้ำลายไหลนะครับ ว่าโอ้ย อยากได้ตัวนี้ไปประดับฟาร์มเด้ อยากได้ตัวนี้ไปเป็นแม่พันธุ์เพื่อสิไปขยายพันธุ์ไปพัฒนาต่อนี่ ป๋าสิแบ่งปันบ่ครับผม
แบ่งคันถืก
แบ่งปัน
ใจกันก็แบ่งคือกันนะ
เปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่ บอกเพิ่นมาเนี่ย
เปิดไว้ 8 นะ
เปิดไว้ 8 8 เท่าไหร่ล่ะ
8 เต็มๆ ไป
เอา 8 เต็มๆ นะติ 8 ถ้วนๆ นะติ
ครับ
เอาพี่น้อง ผู้เบิ่งช่องนายฮ้อยพาจวดอยู่ หรือว่าท่านนายฮ้อยนะครับ ที่รักทุกท่านนะครับ ติดตามช่องนายฮ้อยพาจวดอยู่ สนจิตสนใจกะนะครับ มาเลยครับ บ้านโคกสำราญนะครับ ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาหาป๋าสนธิ นามสกุลหยังก็ป๋า
เยาวรุต
ป๋าสนธิ เยาวรุตนะครับเด้อ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้อีกทีหนึ่ง เอาสนจิตสนใจกะติดต่อเข้ามาได้ หรือว่ามาเบิ่ง มากินข้าว ฮ่วมพา มากินปลา ฮ่วมถ้วย มากินกล้วย ฮ่วมหวีอยู่พี้ก็ได้ ผมบ่จะกินจะอยู่แนวกิน เนี่ย สาก็มีนะครับ ไก่ก็มีต้ม มานะครับ พุ้นน่ะ ผู้หนึ่งก็ต้มข้าวต้มดังบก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 อยู่พุ้น มาหากินข้าวต้มข้นก็ได้ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่คู่สู่คนนะครับเด้อ เอานะครับ กราบขอบพระคุณสำหรับป๋าหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่ให้โอกาสนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ให้กับ
ครับ ครับ
ช่องนายฮ้อยพาจวดได้
ครับ ครับ
นะครับ มานะครับ ถ่ายทำรายการนายฮ้อยพาจวดอยู่ช่วงนี้ ก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ติดตาม กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องนายฮ้อยพาจวด ก็ขอให้พี่น้องทำมาค้าขึ้นนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ค้ำหน้าคูณหลังสู่คู่สู่คนก็แล้วกัน บ่ว่าจะเป็นทั้งผู้ซื้อทั้งผู้ขายนะครับเด้อ เดี๋ยวเทปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สำหรับเทปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ